อันนี้อยู่ที่วัดวิเชียรบำรุง ให้อาหารปลา แต่มาเจอเจ้าถิ่นนะครับ วันนี้ ดูที่จะเจอตัวอะไร เฮ้ย ลงยังไงนี่ ลง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะตุลูดลงไปทำไงเนี่ย
ขนมปังหอมอ่ะ
เป็นอาหารให้ปลาเลยเนี่ย
หอมมากคุณผู้ชม
อุ้ย วัดท่าน้ำ ฉีกออก ฉีกออกให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วโยนไป มันจะขึ้นมาเยอะๆอ่ะ ลองดู
ต้องฉีกเล็กๆอ่ะ
เออลองดู โยนไปเลย
หนึ่งสองสาม แม่จะโรยไปตรงนี้เลยหนึ่ง
หมดเลย โอ้โห
มาที่หลังไม่ได้กิน
กินไวเกินแป๊บเดียวเบิดเลยอ่ะ
เอาใหม่
โอ้โห เป็นไงพูด โอ้โห ตัวใหญ่อ่ะ ตัวหนึ่งกิโลเนี่ย โอ้โห
ใหม่นะ แบ่งกัน
เห็นยังเนี่ย
เพื่อ แม่นึกว่าปลา
มายังไงเนี่ย
คืออะไรอ่ะ จระเข้น้อย นี่น่ากลัวมาก
มีตัวนี้ด้วย ไปไหนแล้วอะ
นี่นะ อันนั้นเราให้มันลงน้ำ มันไม่ได้ตื่นคน
เออเขาไม่กลัวเลยอะ
มันกัด
แย้ แย้หรืออะไร
ตุ๊กแกป่ะ
ใช่ไหม แย้หรือตัวตะกรวด
ตะกรวดคือแย่เหรอ
ไม่รู้ แต่ที่รู้เหมือนมันป่วยอ่ะ เออ
มันเป็นอะไรกินมด
มด มดกัด มดกัดมัน ถ้ามันลงน้ำมันจะโดนปลากินไหม ฮะ น่ะ
โดนดิ
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
มันลงไม่ได้หรอกมันอยู่ได้แค่เซิงน้ำเซิงบก
เออ อย่าลงไป
เฮ้ยโย ลิ้นมัน
นี่
ต้องถ่ายรูปมันใกล้ๆมันจะกด
อ๋อ มันเพิ่งเห็นเราอะเมื่อกี้มันไม่เห็นมั้ง